สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมช่อง YouTube ชักกีต้านะครับ เดี๋ยวผมจะพามาแนะนำอู่เดอะซันนะฮะวันนี้ อู่ที่ ขายรถบรรทุกนำเข้านะฮะ นี่ครับ อู่นี้เลยนะครับ อู่เดอะซันนะคันนี้ก็เป็น Hino เอส เจ็ดร้อย นะครับ เครื่อง อี สิบสาม ซี นะฮะ อันนี้เป็นยาง ล้อเล็กนะ ขนาดยาง สองสี่ห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ ขอบ สิบเก้าจุดห้า นะครับ นี่ รถนอก รถนอก สภาพสวย ๆ เลยนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่อู่เดอะซัน อ่า พามาลูกค้าทุกท่านมาแนะนำอู่นี้เลยนะฮะ เขาขายรถบรรทุกนำเข้า พร้อมจัดไฟแนนซ์ ดาวน์น้อย ดาวน์มาก แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ลูกค้า มาโทรมาสอบถามมาคุยกัน คันนี้มีบันไดนอกด้วยนะเนี่ย ญี่ปุ่นนะเนี่ย ดูสิ นี่ สีก็สวยๆแจ่มๆเลย คันนี้ต่อเสร็จแล้วนะ คันนี้ต่อเป็นพื้นเรียบ ตรงนี้เขาน่าจะ ไว้ติดเฮียบ อ่า เว้นไว้เนี่ย น่าจะใส่เฮียบ นี่ดู อันนี้เป็นพื้นพื้นเหล็กนะฮะ พื้นเหล็ก แผงข้างก็เป็นเหล็ก เปิดได้ เปิดได้ นี่ครับ อู่เดอะซันนครปฐมนะฮะ ถ้าท่านใดสนใจที่จะออกรถ พร้อมต่อกระบะนะ พร้อมเสร็จสรรพ พร้อมวิ่ง พร้อมอะไรเลยนะ ก็ติดต่อมาที่เบอร์นี้เลย ศูนย์แปดหนึ่ง นะฮะ ห้าห้าสาม สามสามสี่แปด นะครับ อู่เดอะซันนครปฐมนะฮะ นี่เดี๋ยวให้ดูรถที่เขาต่อเสร็จแล้ว มีหลากหลายรูปแบบนะครับ เขาต่อเนี่ย นี่ นี่ไว้ขึ้น ขึ้นแมคโครขึ้น หลายรูปแบบครับ ต่อหางโลบงโลเบตพื้นเรียบ dump semi dump เขาต่อหมดนะครับที่นี่ เดี๋ยวผมจะพาเดิน ทั่วเลยคือ กว้างมากนะฮะ อันนี้ผมอยู่หลังอู่นะ ทุกอย่างเนี่ยเขาสร้างขึ้นเองจากที่นี่หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น โครงสร้างตั้งแต่เริ่มต้นเลย นี่ลูกค้าก็มาดูรถจากบุรีรัมย์นะฮะ อันนี้เป็นรถใหม่ ของทาง ยู ดี นะครับ ส่งมา ต่อ หางลากพ่วง นี่ เป็น ยู ดี ใหม่ รถใหม่ก็รับต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ เก่า รถใหม่ ที่นี่รับต่อนะครับ นี่ใหม่กิ๊กเลย มีรถใหม่อยู่หนึ่งสองคัน ตอนนี้มีรถใหม่อยู่สองคัน ที่เหลือจะเป็นรถนอก นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูกีก้าคันนี้ โอ้โห นี่ครับอีซูกีก้านะฮะ โหคันนี้ เชสซีนอกเลยนะ เชสซีนอกทั้งแท่งเลยครับ สวยมากเลยดูสภาพ เอาให้ทุกท่านดู นี่ครับดูถังน้ำมัน เนี่ยใครที่กำลังมองหารถนอกอยู่นะ ผมแนะนำอู่นี้เลยนะครับ ติดต่อสอบถามพี่ปุริมนะฮะ แกคุยง่ายมากเลย อันนี้ช่วงล่างเป็นระบบถุงลมด้วยนะ นี่ดูสภาพเชสซีเชสซีอย่างสวยนะ เชสซีไม่ผุเลยนะ นี่ดูโช้คกันสับ ถุงลม โอ้โห มีรังเครื่องมือแถมมาอีก มาลงพลังอีกสองลูกใหญ่ไปเลย นี่ให้ดู ปาด งามแท้ล่ะ ถังน้ำมันสองถังเลยวะ อันนี้สามร้อยลิตร อันนี้ อันนี้สองร้อยโอ้โหทั้งหมดห้าร้อยลิตรครับ ทั้งหมด ทุกคนดูครับ นี่ได้ของแต่งมาด้วยนะนี่ แค่ปัดเงานี่ก็ หาน้ำยามาขัดนี่เงาวับนะครับ นี่ครับภายใน ภายในจีก้าคันนี้นะ เขาทำความสะอาดมาบางส่วนแล้วนะครับ ก็เหลือเก็บอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ มีจอด้วยนะ เบาะเป็นเบาะผ้า มีชั้นวางของ เออ ชั้นวางของ เดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับกันนะ เดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับ อันนี้ยางเล็กเหมือนกัน สองสี่ห้าทับเจ็ดศูนย์ อาร์ ขอบสิบเก้าจุดห้า สวยอ่ะ ทรงสวยเลย สิบสองล้อคันนี้ ความยาวนี่ พอดีเลย โอ้ มีสติกเกอร์ ยี่สิบ ตันด้วย นี่ครับดู เดี๋ยวให้ดูสภาพรถก่อน นี่ระบบยกถุงลม นะครับ บันไดสองขั้นนะขั้นที่สามถึง ถึงนี่เลยถึงหัวเลยนี่ดูสภาพภายใน ใส่ชุดแต่ง วี ไอ พี เข้าไปนี่แจ่มแล้วเนี่ยมีกล้องด้วยมีกล้องกล้อง จอกล้อง นี่ครับ สภาพข้างในทำความสะอาดมาพอ บางส่วนนะครับก็เหลือเก็บอีกนิดหน่อยนะ ถ้าท่านใดสนใจก็โทรหาพี่ปุริมได้เลยนะฮะนี่กระจก กระจกนอก มีไอตัวปัดน้ำฝนด้วยนะตรงกระจกอ่ะ นี่เห็นไหม การปัดน้ำฝน ขากระจกชุบนะ ได้ของแต่งมาเยอะเลยนะเนี่ย ไปซื้อหลายบาทนะครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ สภาพสวยมากนะครับทุกคน นี่เป็นแบบหนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์ ตอนนี้น่าจะยาว สิบเมตรได้นะเนี่ย ดูแล้วดูทรงแล้วน่าจะสิบเมตรได้อยู่ ไม่รู้คันนี้มีเจ้าของยัง เนี่ยข้ามมาดูฝั่งนี้นะฮะ คันนี้ ต้องต้องขยับช่วงล้ออีก สวยเลยครับคันนี้ ขยับช่วงล้ออีกนะขยับถอยมานะ เพราะว่ามันเว้นช่วงท้ายนี่ยาวเกินไปเนี่ย ขยับช่วงล้ออีกยาวเลย มีทั้งรถใหม่นะครับเนี่ยคันนี้รถใหม่นะเนี่ย ของอีซูครับ มาติดเฮียบ มาติดเฮียบแล้วก็มาต่อโอ้ย น่าจะใส่เฮียบมาจากที่อื่น แล้วก็มาต่อ เขาน่าจะมาต่อพื้นเรียบที่นี่ เอส เจ็ดร้อย ส่วนมากก็จะเป็น Hino เอส เจ็ดร้อย นะครับ นี่มีทั้งรถใหม่รถเก่าเลย นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็น Hino เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ นี่ครับ นู่น ฝั่งนู้นก็จะเป็นที่เขา ทำโครงสร้างนะฮะ เดี๋ยวเราเราเดินไปดูข้างในกัน เดี๋ยวจะเดินไปดูข้างในอีกคลิปนะเดี๋ยวคลิปนี้ดู ลานจอดนี้ก่อนนุ่น มีหางให้เลือกมากมายนะครับ ท่านใดที่แบบว่ามีหางเก่าอยู่แล้ว อยากเอามาดัดแปลง ดัดอยากมันอยากมาดัดแปลงสภาพอ่า เพื่อที่จะลดคอสในการค่าใช้จ่ายของตัวเองนั่นแหละอ่า ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์พี่ปุริมนะฮะ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับ เบอร์พี่ปุริม แกคุยง่ายนะ โหติดติดใจกีก้าคันนี้มากเลย สวยมากเลยอ่ะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวไว้เจอกันอีกคลิปหนึ่งเนาะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไป ดูข้างในนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ